สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกันกับหญิงนะคะ ช่อง By Chopaka ค่ะ วันนี้นะคะก็มาอัดวิดีโอนะคะ พูดคุยกันกับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง การทำช่องรายการของหญิงนะคะเพื่อนๆนะคะ ในช่วงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ ช่องรายการต่างๆนะคะ ในเขตพื้นที่ของพัทยาก็มีหลายช่องนะคะ ส่วนช่องของหญิงนะคะ ชื่อช่อง By Chopaka ค่ะ ก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการ ใช้ชีวิตทั่วไปเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ แล้วก็การท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะเพื่อนๆก็เราไปเที่ยวไหนนะคะ หญิงก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ ชีวิตส่วนตัวบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ช่วงนี้นะขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่เป็นFC นะคะแล้วก็เป็นเพื่อนๆที่เป็นครีเอเตอร์ด้วยกันนะคะ มาให้กำลังใจกันแล้วก็ เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะตลอดเลยขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าวิวต่างๆนะคะยอดวิวก็หลายๆคนนะคะก็ท้อนะคะก็วิวก็ลดลงค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาเหตุอะไรต่างๆ เราก็ไม่รู้นะถ้าว่าเป็นเรื่อง วิวของYouTube ลดลงก็ไม่นะเพื่อนๆเราหลายๆคนที่เป็นครีเอเตอร์ที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันก็ หลายคนช่องเขาก็ วิวขึ้นปกตินะคะแล้วก็อยู่ที่ 3,000 ตั้งแต่พันขึ้นนะคะถึงหมื่นนะคะหมื่น 20,000 30,000วิวอะไรเงี้ยเนาะ แต่ช่องของเราก็ วิวน้อยมากๆเลยนะจนไฟในตัวลดลงก็ วิวอยู่ที่ประมาณไม่ถึง100วิวค่ะต่อคลิปนะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะคะ ในการทำวิดีโอของหญิงนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะช่วยดันหน่อยนะคะ คนที่ทำเป็นครีเอเตอร์นะคะเป็นวิดีโอเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยนะคะก็มีกฎหลายอย่างกว่าจะผ่านกฎนะคะก็ 1,000 คนติดตามนะคะภายใน1ปีแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงคนดูนะต้องดู คิดดูว่าเราทำวิดีโอ8นาทีถึง10นาทีเนี่ยกว่าจะได้ 4,000 ชั่วโมง60 ชั่วโมงก็คือ1ชั่วโมงก็เป็น60นาทีเพื่อนๆคิดดูว่าต้องได้ถึง 4,000 ชั่วโมงนะคะพอครบ 4,000 ชั่วโมงก็ใช้เวลาเป็นปีนะเพื่อนๆกว่าจะมาทำเรื่องเสียภาษีให้สหรัฐอเมริกากว่าจะมาทำเรื่อง ขอ เขาเรียกว่าพินโค้ดเนาะกว่าเราจะมาได้พินโค้ดกว่าจะผ่านก็ยากพอสมควรค่ะเพื่อนๆก็ผ่านมาได้นะ แล้วก็เราก็สู้ลงคลิปวิดีโอทุกวันยิ่งยอดวิวเราน้อยเราก็ ลงคลิปให้บ่อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะก็ เป็นคลิปคุณภาพนะเท่าที่เราจะทำได้อะไรแบบนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เห็นครีเอเตอร์หลายคนเพื่อนของเราที่ ประสบความสำเร็จนะคะมีรายได้ดีพอสมควรแล้วก็มียอดวิวสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อนๆเขาก็จะแต่ละคนเขาก็ทำ คนละสไตล์กันนะคะก็หลายๆหลายๆคนเลยที่อยู่ในเขตพัทยานะคะก็ ทำ คนละแบบนะคะบางคน ก็เดิน นะบางคนก็ ไลฟ์นะคะบางคนก็ทำชีวิตส่วนตัวบางคนก็จะเป็นวิดีโอแบบตัดต่อความสวยงามอะไรแบบนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลแล้วก็ความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ ตัวของหญิงนะคะก็เราก็ทำงานนะคะมีงานประจำแล้วก็ เวลาเรามีเวลาอย่างเงี้ยหรือเราไปไหนมาไหนก็จะอัดวิดีโอค่ะเพื่อนๆอัดวิดีโอไว้แล้วก็ ถ้ามีเวลาก็จะมาตัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูอะไรเงี้ยนะคะก็จะ แต่ก็อัปเดตทุกวันนั่นแหละค่ะเพื่อนๆถ้าไม่อัปเดตช่วงเช้าก็จะเป็นอัปเดตช่วงบ่ายหรือช่วงค่ำๆอะไรเงี้ยนะคะ วันไหนที่ไม่ค่อยมีเวลาเลยก็จะเห็น เป็นวิวสวยๆในเขตพื้นที่ของชายหาดจอมเทียนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ซ้ำๆนะอันนี้ก็เข้าใจอยู่ทำให้เพื่อนๆเบื่อเนาะเพราะฉะนั้นยอดวิวก็ขึ้นช้า ยอดติดตามก็ขึ้นช้ายอดวิวขึ้นช้าตอนนี้ยอดวิว ยอดติดตามของหญิงอยู่ที่ 2,000 กว่าค่ะเพื่อนๆ 2,000 กว่านะคะแล้วก็ยังน้อยมากๆสำหรับถ้าเทียบกันกับเพื่อนๆของเราเนาะแล้วก็ เรื่องรายได้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเพื่อนๆน้อยมากน้อยมากแล้วก็ หลายเดือนนะการที่เราจะเป็นยูทูบเบอร์กว่าเราจะได้รายได้แต่ละเดือนเนาะ ก็ยากค่ะ นะเพราะว่ามันต้องครบ100ดอลลาร์ก่อนเนาะค่อยจะสามารถ มีรายได้ได้ถ้าไม่ครบ100ดอลลาร์ก็ ต้องเดือนถัดไปอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็จะตัดทุกวันที่ตัดยอดทุกสิ้นเดือนค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะตัด ทุกวันที่10 11อย่างเงี้ยเราเข้าไปดูในGoogle AdSense นะคะเขาก็จะโชว์ยอดขึ้นมาว่ายอดของเราถึง100หรือยัง100ดอลลาร์หรือยังอะไรแบบนี้นะคะถ้าถึง100ดอลลาร์นะก็ประมาณวันที่21ถึงวันที่25นะคะก็ จะมีเงินเข้าเรานะคะช่วงบ่ายๆนะแต่ถ้า ประมาณวันที่25เงินยังไม่เข้าก็ติดต่อธนาคารนะก็แค่นั้นเองสำหรับครีเอเตอร์หน้าใหม่ที่ inbox มาถามนะคะตัวหญิงก็หน้าใหม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆแต่ก็ตั้งใจทำเนาะตั้งใจทำแล้วก็เราก็พยายามเรียนรู้แล้วก็อัปเดตไปด้วยกันนะคะก็หวังว่านะเพื่อนๆที่เป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่นะคะเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ก็ สู้ๆนะคะหญิงให้กำลังใจนะเพราะด้วยตัวเองนะคะเราก็ ทำทุกวันอยู่แล้วนะทำทุกวันอยู่แล้วได้มากได้น้อยก็ยอดวิวก็สะสมกันไปค่ะเพื่อนๆรายได้เกิดจาก เพื่อนๆเรานี่แหละนะคะที่เข้ามาดูนะสนับสนุนนะไม่ข้ามโฆษณา รายได้ของคนที่เป็นยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์เนี่ยจะได้จาก การที่มีโฆษณาเข้าแล้วเขาดูโฆษณาแล้วไม่ข้ามแบบนี้นะคะหรือกดไลค์ตรงโฆษณานะคะก็เป็นการสนับสนุน โฆษณานะคะว่าเราสนใจนะคะก็จะ ทำให้ครีเอเตอร์มีรายได้มากขึ้นนะคะการที่เราไม่กดข้ามโฆษณาอะไรแบบนี้นะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยละกันนะคะก็หวังว่า วิดีโอสวยๆนะคะก็ ตั้งใจทำนะคะทุกวิดีโอก็หวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะคะส่วนวิดีโอพูดคุยแบบนี้นะคะการไลฟ์สดจะติด ลิขสิทธิ์ตลอดเลยไม่รู้ว่าทำไมอาจจะติดที่แฮชแท็กนะคะหรืออาจจะติดที่ไหนเราก็ไม่เข้าใจนะเพราะว่า มันไม่มีเพลงรอบข้างมันก็ยังติดลิขสิทธิ์เราก็เลยไม่อยากไลฟ์ละทีนี้อยากคุยอะไรกับเพื่อนๆก็จะอัดเป็นวิดีโอคุยแบบนี้ดีกว่านะคะแล้วก็จะไม่ไลฟ์ละเพื่อนๆจะไม่ไลฟ์สดละจะทำวิดีโออย่างเดียวก็ยอดถึงไหนก็ถึงนั่นนะคะก็ไม่เป็นไรเราก็ทำงาน ประจำของเราไปนะคะส่วนงาน YouTube ก็เป็นงานอดิเรกที่เราชอบนะคะก็ได้ถ่ายมุมมองสวยๆไปเที่ยวไหนมาไหนก็ได้ถ่ายเพื่อนๆดูนะคะแบบนี้ดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เครียดส่วนวันไหนถ้าหญิงอยากคุยกันกับเพื่อนๆหญิงก็จะมานั่งคุยกับเพื่อนๆแบบนี้ดีกว่านะคะเวลาหญิงไปเที่ยวที่ไหนนะคะ บรรยากาศดีจังเลยสวยงามอย่างนี้อยากให้เพื่อนๆได้เห็นหญิงก็จะถ่ายเพื่อนๆดูทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีที่ไหน หรอกค่ะเพื่อนๆก็คงจะอยู่ในเขตพื้นที่ของพัทยาเรานี่แหละนะก็เอาบรรยากาศที่สวยมาฝากเพื่อนๆแล้วกันโอเคนะคะก็หวังว่าทุกคนคงมีความสุขนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีค่ะทุกคนนะคะขอให้มีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้ดูวิดีโอแบบมีความสุขด้วยค่ะตั้งใจทำมากๆนะคะก็อยากสนับสนุนหญิงก็อย่าข้ามโฆษณาแล้วกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้หญิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ